ก็ไพ่บอกมา EP ที่ 101 นะคะ วันนี้พี่หิน อ้วนก็เลือก ไพ่ทารอตที่ ในหนึ่งใบจะกลับหัวกลับหางมาให้ใช้นะจ๊ะ เดี๋ยววันนี้มาดูกันดีกว่าว่าจักรวาลอยากจะสื่อสารอะไรกับทุกท่านไว้ สิ่งที่จักรวาลอยากจะสื่อสารในวันนี้นะคะ การเริ่มต้นหน้าที่การงานหรือธุรกิจอะไรที่เรากำลัง ลงมือทำหรือเพิ่งเริ่มทำใหม่นะตอนนี้ เขาบอกว่าเป็นสิ่งที่มันอาจจะดูหนักหน่วงนะ มันอาจจะดูหนักหน่วงดูเหน็ดเหนื่อยดูแบบทำไมความรับผิดชอบเราต้องเยอะขึ้น แต่ในนั้นน่ะมันจะมีสิ่งดีๆอยู่นะคะ คือลงมือทำไปเถอะอย่าไปคิดว่ามันเหนื่อย มันจะเหนื่อยแค่ช่วงแรก แต่พอหลังจากนั้น เมื่อมันเป็นระบบ เขาเรียกว่าอะไร เมื่อมันเป็นระบบหรือเข้าสู่ระบบของมันนะคะ ทุกอย่างมันก็จะง่าย ทุกอย่างมันก็จะง่ายไปหมดเลยนะ แล้วที่สำคัญนะคะ ในสิ่งที่ธุรกิจหรือการงานที่เราเริ่มทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้นะคะ จะนำเงินก้อนใหญ่มาให้เรานะ จะนำเงินก้อนใหญ่หรือโอกาสครั้งใหญ่มาให้เรา แสดงว่าถ้าใครที่กำลัง ได้รับหน้าที่ใหม่หรือลงทุนใหม่หรือทำอะไรใหม่ๆในช่วงนี้ถ้าคุณมีความลังเลใจอยู่กับสิ่งที่ทำนะคะ บอกเลยว่าไม่ต้องลังเล เพราะว่าสิ่งนี้ มันจะเป็นโอกาสก้อนใหญ่ เป็นเงินก้อนใหญ่เข้ามาในชีวิต แม้ว่าในสิ่งที่เราต้องทำอะค่ะ มันอาจจะดูกระทันหัน เหมือนบทจะได้ทำก็ได้ทำมาทันที แต่ก็ไม่เป็นไร มันเป็นแค่ความกระทันหัน เพราะที่เหลืออะค่ะ มันก็ขึ้นอยู่กับว่าคุณจะบริหารจัดการยังไง คุณจะบริหารจัดการยังไง จะ เหมือนในสิ่งที่จักรวาลกำลังจะสื่อสารนะคะ เวลาได้รับภาระหน้าที่หรือต้องทำอะไรใหม่ๆ เริ่มธุรกิจใหม่ อันเก่ามันล้มต้องทำใหม่อะไรเงี้ย อย่า พึ่งไปมองอะไรในแง่ร้าย เพราะว่า ในสิ่งนั้นนะมันมีความสิ่งดีๆซ่อนอยู่ในอนาคตนะคะ มันอาจจะแลดูกระทันหันไป แต่ขอให้รู้เถอะว่าจักรวาลนะคะ ได้จัดสรรสิ่งที่ดีที่สุดมาให้คุณแล้วเนาะ เหนื่อยในช่วงหนึ่ง ในช่วงแรกระยะเวลาหนึ่ง แต่พอ หลังจากนั้นใช่ไหม ทุกอย่างก็จะเข้าสู่สภาพ ของ เขาเองนะ แล้วก็ใบจบ นั่นก็คือ แล้ว happy ค่ะ เหนื่อยช่วงแรก เดี๋ยว happy ช่วงหลังนั่นเองนะ ถ้าสมมุติว่าใครที่กำลัง ได้รับภาระหน้าที่หรือต้องทำอะไรใหม่ๆ เรารู้สึกว่าแบบโอ๊ย ทำไมมันต้องเป็นฉันอะไรอย่างเงี้ย อย่าเพิ่งนอย อย่าเพิ่งไปรู้สึกแย่ๆอะไรทั้งนั้น เพราะว่าทำไปเถอะ เราจะมีโอกาสครั้งใหญ่ มีเงินก้อนใหญ่รอคุณอยู่ข้างหน้า มันจะได้ดีจากสิ่งนี้เองเนาะ เอาเป็นว่าสู้ๆเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็ อย่างรวดเร็ว <laughs> อย่างรวดเร็วนะคะ ในส่วนของก็ไพ่บอกมานะมาทีนี้เดี๋ยวก็จะไปสู่ในช่วงตีขันเนาะ วันนี้ตีขันเป็นพลังงานอะไรดี ตีขันในเรื่องของพลังงาน อนาหตจักระละกัน อนาหตจักระก็คือจักระที่อยู่บริเวณหัวใจนะคะ ก็จะเป็นจักระที่ให้ในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะคะ สำหรับใครที่ฟังเสียงขันวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องการเงินแล้วก็ทุกอย่างเลยเนาะ ฟังสบายๆ ฟังไปเรื่อยๆค่ะ อาจจะมีเสียงกระตุกกระตักอะไรบ้างก็ ฟังค่ะ ฟังแล้วก็ส่งพลังงานดีๆออกไป แล้วเราก็จะได้อะไรดีๆกลับมาด้วยเช่นกันนะ อุ๊ยตายละ อุ๊ยตายละเนาะ กลับมาด้วยเช่นกันนะคะอ๋อเดี๋ยวขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงสำหรับท่านใดนะคะ ที่ จะสั่งน้ำมนต์ธรณีสารนะ น้ำมนต์ธรณีสารก็คือน้ำมนต์ที่เอาไว้ใช้ไล่เสนียดจันไรคุณใส่คุณคนใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้ทำอะไรไม่ขึ้นเลยทำไมช่วงนี้มันแบบมันแย่มันโดนของเนี่ยค่ะอยากเอาน้ำมนต์ธรณีสารไปล้างก็สามารถสั่งได้แล้วนะสามารถสั่งได้ที่ผ่านมาประมาณ4เดือน ชาตินิสัยแย่มากเลยไม่ส่งน้ำมนต์ให้ใครเลย4เดือนคือแบบจนเจ้าตัวบางท่านเขาได้ทักมาถามว่าเอาสรุปว่ายังไงอ่ะหลายท่านเลยแหละ ทักมาถามว่าเอาสรุปขายไม่ขายเอาทำไมอ่ะทำไมเธอไม่ส่งของให้ฉันฉันเป็นคนไม่ดีเหรออะไรอย่างงี้ก็มีนะก็เลยแบบตายแล้วรู้สึกละอายใจก็เลยกลับมาส่งน้ำมนต์ให้เรียบร้อยแล้วนะจริงๆน้ำมนต์ชาติก็แพ็คใส่ขวดไว้ตลอดนะแต่ เป็นโรคจิตอะไรไม่รู้ไม่ยอมส่งของให้ชาวบ้านแต่ว่าก็แก้นิสัยแล้วแหละตั้งปณิธานกับตัวเองใหม่ว่าไม่ได้นะเธอคนเขาจำเป็นต้องใช้เขาต้องใช้จริงๆนะก็เดี๋ยวถ้าใครสนใจจะสั่งน้ำมนต์ธรณีสารก็กลับมาส่งให้แล้วนะคะเดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปละกัน เนาะเป็นสั่งในจาก Shopee ได้เลยค่ะ Shopee ก็สะดวกดีเพราะว่าเขาก็จะเข้ามารับของที่บ้านอะไรเงี้ยใช่ก็แค่แพ็คของเราไว้ให้เขาเขาก็มารับเอาก็สะดวกดีก็เดี๋ยวแปะลิงก์ไว้ให้ถ้าใครสนใจก็สั่งได้นะจ๊ะ เนาะขวดละเท่าไหร่ขวดละ59บาทถ้าสั่ง3ขวดหรือ4ขวดขึ้นไปนี่แหละ55บาทเนาะ โอเคเดี๋ยวเรามาฟังเสียงขันกันดีกว่านะคะสำหรับวันนี้นะคะ หายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆเนาะให้ พยายามให้ลมหายใจหรือพลังงานที่เราหายใจเข้าค่ะเข้าไปอยู่เข้าไปฟอกอยู่บริเวณหัวใจของเราเนาะความเหน็ดเหนื่อยความเมื่อยล้าที่อยู่ในใจค่ะให้พลังงานเขาเข้าไปตรงนั้นดึงพลังงานเข้ามา ดึงพลังงานสีเขียวเข้ามาในตัวเสร็จแล้วก็ ฟอก ให้พลังงานมันไปหมุนวนความเหน็ดเหนื่อยความเมื่อยล้าในหัวใจเสร็จแล้วก็หายใจออกดึงไอ้พวกเขม่าความทุกข์ใจความไม่สบายใจนี้ออกไปนะคะก็ ทำในลักษณะนี้พอเสร็จแล้วพอชาติตีขันเสร็จแล้วใช่ไหมอันนี้ก็คือช่วงระหว่างฟังเสียงขันนะ หายใจเข้าหมุนวนพลังงานดำมืดบอดหายใจออกก็คือกวาดสิ่งที่อยู่ในใจเราออกไปหายใจเข้าดึงแสงสีเขียวจากจักรวาลเข้ามาอันนี้คือในขณะที่ฟังเสียงขันนะคะพอฟังเสียงขันจบใช่ไหม พอเสียงขันเงียบไปหรือชาติวางขันลงนะคะย้ายพลังงาน เข้ามาอยู่ในระหว่างคิ้วนะคะแล้วก็แผ่ออกไปไม่มีที่สิ้นสุดไม่มีประมาณที่ประมาณให้ทุกสรรพสิ่งนะคะมีแต่ความสุขความอุดมสมบูรณ์ มีทางไปตามวัฏจักรของตัวเองไม่เดือดไม่ร้อนแบบคิดแต่สิ่งดีๆแผ่ขยายออกไป ขยายออกไปให้กว้างที่สุดในจักรวาลนะคะแล้วก็พอแผ่ขยายไป สมใจเสร็จแล้วก็ กลับดึงพลังงานเข้ามาอยู่ที่ระหว่างคิ้วแล้วก็ให้พลังงานเนี่ยค่ะขยายออก ขยายใหญ่ออกครอบตัวเราเองแล้วก็ท่านประสงค์สิ่งใดท่านก็คิดได้เลย ต้องการสิ่งใดท่านก็คิดได้เยอะเลยนะให้มันคิดอยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงสำหรับชาติเองชาติก็ยกตัวอย่างเช่นวันนี้ชาติจะได้เงิน 1,000 บาท พอคิดไปเสร็จแล้วก็จบแล้วเราก็ไปใช้ชีวิตประจำวันอะไรของเราไปเดี๋ยว หลายๆท่านนะคะที่เริ่มฟังเสียงขัน เนาะก็ชาติก็ดีใจนะดีใจมากๆเลยที่แต่ละท่านก็ feedback กลับมาว่าแบบเฮ้ยชีวิตมันดีขึ้นมัน flow ขึ้นทุกอย่างมันง่ายขึ้นอันนี้ชาติยินดีด้วยจริงๆนะคะเพราะว่าคลื่นความถี่ของเราความคิดของเราทุกความคิดมีพลังงาน อยู่ในนั้นเสมอฉะนั้น ถ้าเราปรับจูนคลื่นสมองเราให้มีความละเอียดความถี่ได้เราก็จะสามารถแบบเป็นมิตรกับจักรวาลได้ง่ายขึ้นแล้วเราก็จะอยู่กับเขาก็จะเกื้อกูลความอุดมสมบูรณ์ให้เราได้ เนาะเหมือนอารมณ์แบบคนแก๊งเดียวกันนะก็ต้องช่วยเหลือเกื้อกูลกันอะไรประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวขออนุญาตตีขันเลยละกันจะไม่พูด อะไรอีกแล้วนะคะแล้วก็ เจอกันอีกทีก็คือ ตอนจะ กดจบคลิปแล้วกันนะเสียงที่ชาติจะพูดเสียงหายพอดี <coughs> ก็ไพ่บอกมา EP ที่ 101 ก็ขออนุญาต บ๊ายบายกันเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตค่ะ แล้วก็เดี๋ยวเราเจอกัน EP หน้าสำหรับวันนี้ก็สวัสดีจ้า